ส่วนเรื่องเจริญปัญญาหลวงพ่อสอนมาเยอะแล้ว เจริญปัญญาเนี่ยก็คือการเรียนรู้ความจริงของรูปนาม สิ่งที่เรียกความจริงก็คือไตรลักษณ์ ก็ต้องเห็นไตรลักษณ์ของรูปของนามถ้าเห็นรูปเห็นนามเป็นสมถะนะจำไว้นะเห็นท้องพองเห็นท้องยุบสมถะ มือขยับหรือมือหยุดนิ่งเห็นมือเห็นอะไรนี้สมถะนะ ดูจิตจิตว่างๆนิ่งๆอยู่สมถะ นะ งั้นดูจิตก็เป็นสมถะได้นะ ดูกายก็เป็นสมถะได้เมื่อก่อนนะคนชอบคิดว่าดูกายเป็น Vipassana ดูจิตได้สมถะชอบคิดอย่างนี้นะ ดูกายนี่แหละตัวสมถะตัวดีเลย เช่นเห็นท้องพองท้องยุบเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูได้ความสงบ ได้ความสงบได้สมถะ งั้นจะดูอะไรนะถ้าดูไม่เป็นไม่เห็นไตรลักษณ์ มันก็เป็นสมถะหมดแหละ ถ้าเห็นไตรลักษณ์ถึงจะเป็น Vipassana นี่ก่อนที่จะเห็นไตรลักษณ์ได้ ต้องแยกรูปนามได้ก่อน ตรงที่แยกรูปนามได้ยังไม่เป็น Vipassana แต่เป็นจุดตั้งต้นของการเจริญปัญญา หลวงตามหาบัวถึงบอกว่าถ้าแยกรูปแยกนามไม่เป็นอย่ามาคุยอวดเรานะว่าเจริญปัญญาท่านว่าอย่างนี้ นะเสียดายประโยคแบบนี้เด็ดๆนะครูบาอาจารย์เก่งมากๆเลย คนไม่ค่อยทรงจำสิ่งที่วิเศษอย่างนี้ไว้ลืมๆไป เราฟังทีเดียวหูยังก็ สะดุดหูเลยนะฟัง เราภาวนาเนี่ยฟังธรรมะขั้นภาวนานะมันสะใจ ว่าโอ้ครูบาอาจารย์ไม่ธรรมดานะมัน แล้วคนจะลืม งั้นต้องแยกธาตุแยกขันธ์ให้เป็น ทำไงจะแยกธาตุแยกขันธ์ได้ อยากแยกธาตุแยกขันธ์แล้วก็แยกรูปนามนั่นแหละหัดเริ่มต้นแยกรูปแยกนามนะ แล้วรูปเนี่ยถ้าแยกละเอียดออกไปก็เป็นธาตุสี่ นามแยกออกไปได้อีกนะเป็นสี่ขันธ์เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกออกไป แยกเท่าที่แยกได้ไม่ต้องแยกได้ทั้งหมด ถ้าแยกได้ละเอียดจิ๊บลงไปเลยนะ จะแยกได้เจ็ดสิบเอ็ดตัว มากไป เยอะไปโกรธก็ตัวหนึ่งโลภก็ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยหลงก็ตัวหนึ่งฟุ้งซ่านก็ตัวหดหู่ก็ตัวหนึ่ง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอะไรเนี้ยเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวนะคนละอันกันเป็นสภาวะธรรมล้วนๆเลย สภาวะธรรมทั้งหมดมีเจ็ดสิบสองตัว หนึ่งคือพระนิพพานปุถุชนจะไม่เคยเห็นนะงั้นพวกเราไม่ต้องไปสนใจนะนิพพานหน้าตายังไงจะไปหลงเอาความว่างมาเป็นนิพพานไม่ใช่นิพพานตัวจริง และในเจ็ดสิบเอ็ดตัวเนี่ยเป็นจิตส่วนหนึ่งจิตคือตัวที่รู้อารมณ์จิตเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวรู้รู้อารมณ์นะ อีกเจ็ดสิบตัวเนี่ยมันเป็นรูปสิบแปดตัว แล้วเป็นตัวเจตสิกความรู้สึกต่างๆเนี่ยห้าสิบสองตัว นะ รวมแล้ว ได้เจ็ดสิบสองตัว เราไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้น มันไม่ใช่ภูมิที่เราจะเรียน นะไม่ใช่ภูมิของสาวกภูมิระดับพวกเราจะรู้ได้ทั้งเจ็ดสิบสองตัว อย่างมากก็แค่เรียนท่องจำเอาไว้ เรียกท่องลัคนาที่จตุกะของสภาวะแต่ละตัวแต่ละตัว เอาเข้าจริงไม่เคยเห็นสักตัวก็ใช้อะไรไม่ได้ ถ้าหัดรู้หัดรู้ ทีแรก รู้รู้อะไรง่ายๆนะที่เรารู้ได้ อย่างเราเป็นคนขี้โมโหเนี่ยเวลาความโกรธเกิดขึ้นเราก็ค่อยๆสังเกตเอ๊ะเมื่อกี้ไม่โกรธตอนนี้โกรธนะความโกรธมันค่อยๆผุดขึ้นมา ผุดมันผุดจากกลางหน้าอกรู้สึกไหมมันผุดขึ้นมาจากกลางหน้าอกหนึ่งผุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รู้ทันแล้วมันก็หายไป บางทีมันขึ้นมาแรงนะขึ้นหัวเลย ใครเคยเป็นไหมความโกรธพุ่งพรวดขึ้นหัวเลยนะ ขึ้นหน้าไปเลย ความโลภก็เหมือนกันค่อยๆเนี้ย ขึ้นมาคลุมหัว เวลาความโลภโลภะขึ้นมาคลุมหัวเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าหน้ามืด เกิดสภาวะที่เรียกว่าหน้ามืดมันมืดจริงๆนะ มันมืดจริงๆนะ เราเห็นหน้าปุ๊บเลยไอ้นี่กำลังหน้ามืด ดูได้มันมืดจริงๆมันมัวซัวไม่ได้เรื่องได้ราวหน้ามันไม่ใสนะ เออนี่มันขึ้นมาจากกลางอกเนี่ยมันผุดขึ้นมานะ เนี่ยถ้าเราขี้โลภเราก็เห็นเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวอยากเดี๋ยวอยากเห็นมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆต่อไปเราก็สังเกตนะไอ้ตัวนี้ไม่ใช่จิตหรอก ความโลภที่ผุดความอยากที่ผุดนะเป็นสิ่งที่จิตไปเห็นเข้ามันไม่ใช่จิตหรอกเนี่ยค่อยๆหัดอย่างนี้นะเดี๋ยวมันก็แยก แยกรูปแยกนามได้แยกธาตุแยกขันธ์ได้ มันเห็นว่าความโลภกับจิตเป็นคนละอันกันนี่คือแยกสภาวะออกจากกันได้นะ หรือคนไหนขี้โกรธเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ขัดใจนะเดี๋ยวก็โกรธสุดขีดมีหลายดีกรีใช่ไหมโกรธเดี๋ยวโกรธนิดหน่อยขัดใจเล็กๆใช่ไหมหรือเอียน เจอหน้าเพื่อนบางคนรู้สึกเอียนมีไหม อันนั้นโทสะเหมือนกันนะ โทสะเหมือนกัน ใครยังมีบ้างเจอหน้าคนนี้แล้วเอียนมากเลยเบื่อมีไหม ถ้าไม่มีก็ใกล้อนาคาแล้วล่ะ นะ เนี่ยโทสะนะถ้าเราขี้โกรธ เราก็เห็นนะความโกรธผุดขึ้นมาเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็ผุดขึ้นมาเดี๋ยวหายไปแล้วค่อยๆดูไป เราจะเห็นว่าความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า เพราะฉะนั้นความโกรธกับจิตเนี่ยคนละอันกัน นะ เนี่ยคอยดูไปหรือความสุข มีความสุขเกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้นในใจ เดี๋ยวมันหายไปได้ความสุขกับใจเป็นคนละอันนะใจเป็นคนดู ความสุขมันมาแล้วมันก็ไปใจมันเป็นคนดูเนี่ยก็จะแยกได้ นะความทุกข์เกิดขึ้นก็ดูอีกความทุกข์เกิดในใจเห็นความทุกข์มาแล้วก็ไปความทุกข์กับใจเป็นคนละอันกัน ความทุกข์เป็นสิ่งที่ใจไปรู้เข้า มือความสุขในร่างกาย มีความสุขในร่างกายเกิดขึ้นนะก็รู้ เห็นอีกความสุขนี้มันไม่ใช่ร่างกายนะ ความสุขมันไม่ใช่ร่างกายเรานั่งอยู่ก่อน หรือลมพัดมาเย็นๆเนี้ยเราก็นั่งอยู่เฉยๆลมโชยมามีความสุขในร่างกายเกิดขึ้น แล้วมันก็ไม่ใช่จิตจิตเป็นคนไปเห็นครับ หรือเรานั่งอยู่แล้วเมื่อยเงี้ยนั่งทีแรกไม่เมื่อยนั่งไปนั่งมาความเมื่อยแทรกเข้ามาเออความเมื่อยกับร่างกายก็คนละอันกัน ร่างกายมันตั้งอยู่แล้วก็ความเมื่อยมันมาทีหลังนะคนละอันกันจะรู้สึกอย่างนี้นะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าให้หัดดูอย่างนี้แหละ หรือ บางคนก็ดูกายแยกกายตรงๆเลยนะก็เห็นร่างกายมันนั่งอยู่เอายิ้มยิ้มหวาน รู้สึกไหมร่างกายมันยิ้ม ยิ้มหวานๆหน่อยหนุ่ม ผมเขียวนี่ยิ้มหวานๆสิยิ้มเออ แล้วพยักหน้าเห็นไหมร่างกายมันยิ้มร่างกายมันพยักหน้า ใจเราเป็นคนดูร่างกายกับใจมันโคละอันกัน หัดไปเรื่อยๆนะ ถ้าจะขยับมือชอบขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ดีเหมือนกันนะยุงมาแล้วก็ อย่างเงี้ยเปลี่ยนมุมหน่อยหนึ่งได้ ขยับ เราก็เห็นว่าร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูนะ หรือหายใจออกหายใจเข้าเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดู นะ เอาต่อไปนี้สังเกตตัวเองสิหายใจออกหรือหายใจเข้ารู้สึกสบายสบาย รู้สึกสบายสบายรู้ไหมว่าร่างกายหายใจออกรู้ไหมร่างกายหายใจเข้านี่แหละแค่รู้แบบนี้แหละ นะเห็นไหมร่างกายกับจิตมันโคละอันกันจิตมันเป็นคนรู้ร่างกายมันถูกจิตรู้ ค่อยหัดนะหัดค่อยค่อยแยกแยกแยกไปเรื่อยๆต่อไปมันก็ชำนาญขึ้นมา แต่บางคนนะ พอจิตมันมีสมาธิตั้งมั่นปุ๊บนะขันแยกเลย ไอ้นี่พวกนี้พวกทำมาแต่ชาติปางก่อน พวกเคยเจริญปัญญามาแต่ชาติก่อนๆถ้าเราไม่แยกเราก็ซ้อมแยก ฝึกแยกไปเรื่อย ร่างกายทำไงดียิ้มสิยิ้มดีกว่าหน้าบึ้งยิ้ม เราเห็นร่างกายมันยิ้มเห็นด้วยความรู้สึก มันจะรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นอันหนึ่งนะจิตใจที่เป็นคนรู้เป็นอีกอันหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยยังไม่ใช่รูปแท้ๆนักหรอก นะเรียกวิญญาติรูปถ้าตัวรูปแท้ๆเลยนะมันจะเป็นพวกธาตุดินน้ำไฟลมอะไรนั่นเป็น ธาตุหลักๆเลยนะแล้วก็ ประกอบเป็นรูปบางอย่างขึ้นมานะ ส่วนวิญญาติรูปเนี่ยบางคนว่าทำวิปัสสนาไม่ได้ นะเช่นเห็นรูปเดินรูปยืนรูปนั่งรูปนอนใจเป็นคนดูบางคนบอกทำวิปัสสนาไม่ได้ไม่ใช่รูปแท้ๆแต่หลวงพ่อว่ามันก็ได้เหมือนกันแหละเพราะว่าเราไม่สามารถไปเห็นรูปจริงๆได้เอารูปข้างเคียงไปก่อนนะ พออาศัยไปก่อนดีกว่าไปทำชั่วอย่างอื่น นะดูไปดูไปนะพอใจมันมีกำลังขึ้นมาสมาธิมันมากพอมันก็แยกได้จริงๆแรกๆอาจจะยังไม่ได้ต่อไปมันจะแยกรูปแยกนามออกไปได้จริงๆเห็นธาตุมันทำงานได้จริงๆ